อ่าเล่าเลย
นี่ไง
နှစ်ခုလား
อ่ะนี่อ่ะ
ဟာတရား
แล้วเรากินนี่กินนี่กินนี่
ဟာရ
ในที่สุดครับผมก็ได้กินอย่างที่อยากจะกินนะครับมันเป็น ข้าวเกรียบที่เขาทอดใหม่ๆตรงนี้เลยครับอันนี้แบบทอดใหม่ร้อนๆเลยนะครับอันนี้ร้อนยังกินได้ยัง นี่ไหม โอ้ยร้อนเนี่ย
ကြိုက်ကြ
นี่ครับชิมครับ รสชาติจะเป็นยังไง
အဲ
อืม คือข้าวแคบแบบทอด รสชาติมันอร่อยครับกรอบๆแต่มันไม่ค่อยมีรสหวานนะ อืม ลงไปเรื่อย รสมันออกแบบ ข้าวเกรียบกุ้งแต่ว่ามันไม่ค่อยมีรสหวาน น้ำเตอเซียคาชูอิสข้าวเกรียบ อินโมนชวาโมนยวา โมนยวาเอ่อสกายรีเจียน เมียนมา เออ street food อร่อยดี กว่าไม่ถูกปากอ่ะชิ้นละสามบาทเอง มีขายสองร้านนะครับ โอเคครับเกี่ยวสะใจคนเริ่มดูเยอะ เดี๋ยวเป็นที่ สนใจโอเค